สวัสดี คุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคนที่มาในวันนี้นะครับ ผมเอชยามิตรชัยดีใจจังเลย ลุกมาทำไมกันจ๊ะ นั่งไม่ติดเลยเหรอจ๊ะ
สวัสดีนะครับสำหรับผมมิตร มิตรชัยนะครับน้องชายของพี่เอไชยา มิตรชัยนะครับ หูยเสียงดีจังเลย นะครับสำหรับผลงานตอนนี้นะครับผลงานละครทางช่อง 7 HD นะครับฝากไปด้วยนะครับกับละครลูกผู้ชายชื่อไกรทองนะครับสำหรับผมมิตร มิตรชัยรับบทพญาชลวันนะครับ
น้อง เอ๋ย พี่เอ๋ยสองเราไม่เคยลา น้องเป็นดาว อยู่ไว้ดิน ศิลาดาวฟ้า เคียงกัน